สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องที่นำเสนอ เรื่องราวเหตุการณ์บ้านเมืองไทย ฝากกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือน เวลาที่มีการอัพคลิปใหม่จะเป็นการแจ้งเตือนให้กับท่านนะครับ
ความคืบหน้าล่าสุด ทักษิณเล่านาทีรัฐประหารปี 49 รับ ยอมจบ เพราะคิดว่าปฏิวัติแล้วจะทำอะไรฉลาดฉลาด โทนี่เล่าย้อน นาทีรัฐประหารปี 49 เคยต่อสายถึงสนธิ ซัด นึกว่าปฏิวัติแล้วจะทำอะไรฉลาดฉลาด เมื่อเวลา 20 นาฬิกาของวันที่ 27 กรกฎาคม คุณทักษิณชินวัตรหรือโทนี่วูดซัมได้ร่วมเสวนาในรายการ Care Talk X Care Clubhouse ตอน Roadmap to New Normal วางเส้นทางสู่วิถีใหม่ ทั้งนี้ระหว่างการร่วมเสวนานั้น ธีรัตน์ รัตนเสวี พิธีกรได้ถามคำถามจากทางบ้าน ว่าอีกไม่นานจะเป็นโอกาสครบ 15 ปี รัฐประหาร อยากให้คุณโทนี่ช่วยเล่าบรรยากาศในวันนั้น คุณทักษิณกล่าวว่า ตอนที่อยู่นิวยอร์กตอนเช้า ก็คือหัวค่ำบ้านเรา ผมนั่งกินข้าวอยู่กับลูกของทรัมป์ โดนัลด์ อีวังกา อีริก เพราะเขาสนใจจะลงทุนในไทย เขากลับไปก็ปฏิวัติเลย แต่วันนั้นน่ะก่อนนอนก็ประชุมครม.ผมตั้งคำถามกับเศษทบ.เขาก็ตอบแบบกวนๆ ผมว่า ก็ไม่ค่อยจะดี เลยสั่งให้ดร.ชิดชัย วรรณสถิต รองนายกรัฐมนตรี กับหมอพรหมินทร์ นายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดช ให้ไปเอาร่างสถานการณ์ฉุกเฉินออกมา ผมเซ็นทิ้งไว้ด้วย ปรากฏว่า พอเอาไปอ่าน มิ่งขวัญโดนจี้ อ่านได้ครึ่งเดียวก็จบ ก็มีการเข้าเฝ้า ก็เลยทำให้เราไม่สามารถควบคุมอะไรได้ วันรุ่งขึ้น ผมจะขึ้นเครื่องบินกลับ เขาไม่ให้ขึ้น เขากลัวผมกลับเข้าไทย ถ้าผมกลับเสร็จผมแน่ ผมโดนลอบยิงตั้งหลายครั้งยังไม่ตาย ไม่กลัว พอเข้าไม่ได้ก็โทรหาเพื่อนผม ก็ว่าเครื่องบินไออยู่นี่ จะไปไหนก็บินไปได้เลย ก็เลยลองดูว่ายังไม่ไปไหน พอผมบอกจะไปลงอังกฤษ ก็ไปได้ ก็ค้นใหญ่เลย ก็ไม่มีปัญหาอะไร โทนี่กล่าวต่ออีกว่า หลังจากนั้นก็มีการบุกไปตรวจไปค้นที่นั่นที่นี่ เลยโทรไปหาเลขาคมช.
ว่า นี่ยังไม่ถึง24ชั่วโมงจะบุกกันแบบนี้เลยเหรอ เขาบุกเข้าบ้านผม ผมก็บอกว่าถ้าบุกเข้าบ้านผม ผมก็ยิงเลยนะ ผมก็มีทหารในบ้าน ก็เลยหยุดไม่ได้เข้าไป ผมเป็นลูกผู้ชายอ่ะ จบเป็นจบ บางคนถามว่าทำไมไม่ตั้งรัฐบาลพลัดถิ่น ต้องเข้าใจว่ารัฐบาลพลัดถิ่นสมัยนี้ กับสมัยก่อนไม่เหมือนกัน ผมไม่อยากให้เยินเยอะ นึกว่าปฏิวัติแล้วจะทำอะไรที่ฉลาดฉลาด แต่กลายเป็นว่าก็โง่จนถึงทุกวันนี้ ก่อนที่คนโทนี่จะทิ้งท้ายไว้ว่าตอนแรกผมจะกลับ ผมยังโทรบอกสนธิว่า ท่านผบ.ผมลูกผู้ชาย จบเป็นจบ แต่อย่ากลั่นแกล้งผมทางการเมือง ผมไม่มียอม ท่านยังครับผมครับผมอยู่เลย ความคืบหน้าล่าสุดทักษิณบอกเสี่ยงคุกเรื่องเล็ก ไม่หวงความรู้พร้อมให้คำปรึกษา แนะถึง3ป.ทักษิณชินวัตรบอกชีวิตเสี่ยงมาเยอะแล้ว คุกน่ะเรื่องเล็ก อะไรจะเกิดคือเกิด พร้อมให้คำปรึกษาพลเอกประยุทธ์ ยันอยากกลับไทยมาช่วยประเทศ ไม่หวังตำแหน่ง แนะ3ป.กลับไปอยู่บ้าน วันที่ 27 กรกฎาคม 2564 ผู้สื่อข่าวรายงานว่าแฟนเพจ Facebook The Room 44 ได้เผยแพร่การให้สัมภาษณ์คุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีเกี่ยวกับข้อแนะนำไปถึง3ป.ถ้าจบในเวลาอันสมควรก็กลับไปอยู่กับลูกกับภรรยาได้ใช้เงินสบายๆแต่ ถ้าไปโดยที่เขา ไม่พึงปรารถนาอยู่ไปก็ไม่มีความสุข เดินไปไหนคนก็ซุบซิบ ตอนนี้เงินก็มีมากแล้วไปใช้เงินสบายๆดีกว่าไม่มีอะไร อยู่กับเราถาวรตอนนี้คนที่ดูแข็งแรงที่สุดก็คือพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยส่วนพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีก็ไม่ค่อยแข็งแรง สำหรับพลเอกประยุทธ์นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็เรื่องในหัวเยอะควรจะกลับไปสบายดีกว่า ให้คนรุ่นหลังทำงานแค่ห่วงใยบ้านเมืองก็พอแล้วอย่าคิดมาก และคนที่อยู่ใกล้ ต้องกล้าพูดว่านายกรัฐมนตรีอยู่ในตำแหน่งที่เกินขีดความสามารถของตัวเองแล้ว ชีวิตตัวเองมีความสามารถแค่เป็นผู้บัญชาการทหารบก เมื่อมาเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วจะแสดงออกถึงความไร้ความสามารถตลอดเวลา ส่วนคำถามว่าจะกลับมาเป็นนายกรัฐมนตรีหรือไม่ ทักษิณ คิดว่าส่วนตัวยังมีประสบการณ์และสมองในการช่วยประเทศได้โดยการให้คำแนะนำ และ คำปรึกษา แนะนำได้ วันนี้ถ้าพลเอกประยุทธ์อยากปรึกษาก็ยินดีเพราะรักประเทศห่วงใยประชาชนอะไรที่ทำให้ประเทศประชาชนก็ยินดีไม่หวงความรู้ประสบการณ์ แต่คนไทยติดคำว่ากลัวเสียหน้าแต่ส่วนตัวไม่กลัวขณะที่จะกลับประเทศไทยเมื่อไหร่นั้น คุณทักษิณตอบว่ายังไม่ได้ดูฤกษ์ดูยามแต่ตัดสินใจเรียบร้อยแล้วว่าจะกลับแน่นอนอะไรจะเกิดก็คือเกิด เมื่อถามต่อไปอีกว่าจะกลับวันไหนคุณทักษิณตอบว่าอะไรจะเกิดก็คือเกิดเสี่ยงตายกับชีวิตมาเยอะแล้วเสี่ยงคุกมันเรื่องเล็ก เมื่อ Spirit of Time มันให้ก็จะบินกลับไปทันทีไม่ต้องเตรียมพิธีรีตองง่ายๆขึ้นเครื่องบินก็ลงก็จบอะไรจะเกิดขึ้นก็ไม่เป็นไรเกิดได้หมดจะเอาเข้าคุกก็เอาจะเอาอย่างไรบอก ไม่มีปัญหาสักเรื่องแต่ให้รู้ว่ากลับไปอยากช่วยบ้านเมืองเท่านั้นเองไม่ต้องมีตำแหน่งไม่ต้องมีอะไรเลยทั้งนี้ เมื่อมองจากข้างนอกเข้ามาบทบาทของทหารยังมีอิทธิพลจะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนอกระบบหรือไม่คุณทักษิณกล่าวว่า ทหารจริงๆแล้วน่ะก็อย่างนั้นวันนี้ก็อย่างว่าปฏิวัติทีก็รวยกันทีเพิ่มเบี้ยเลี้ยงทีสองขั้นพิเศษทีผลักกันมาวันนี้น่ะเบ่งบานมาก ควรจะพอแล้วขณะที่คำถามที่ว่าจะมีปฏิวัติอีกหรือไม่คุณทักษิณตอบว่าแน่นอน ถ้าทำอีกก็ตัวใครตัวมันเจเนเรชั่นที่อดทนและสู้ที่สุดในการทำมาหากินคือเจเนเรชั่นเบบี้บูมเมอร์ คือรุ่นของตนต่อไปเจเนเรชั่น X จะเข้ามาบริหารประเทศคือพวกคนที่อายุ50กว่าปีต่อไปเราก็ต้องรีบมอบบ้านเมืองให้อยู่ในการดูแลของเจเนเรชั่น Y กับเจเนเรชั่น Z ได้แล้วไม่เช่นนั้น จะพูดกันคนละภาษาจะตกเทรนด์ซึ่งทหารถ้าไม่ปรับปรุงหลักสูตรยังใช้วิธีบริหารจัดการแบบยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจะพาบ้านเมืองดิ่งลงเหว แม้แต่การซื้ออาวุธก็ต้องเลิกใช้อาวุธโบราณวันนี้โลกไปถึงไหนแล้ว ระบบการยิงของเครื่องบินรบน่ะใช้เลเซอร์แล้ว ถ้าเราใช้แบบเดิมอยู่น่ะเป็นเรื่องน่าละอายอย่างไรก็ตามเมื่อถามถึงความเป็นไปได้ที่เรื่องของพรรคพลังประชารัฐจับมือกับพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณกล่าวว่าอุดมการณ์คนละแนวเพียงแต่ศิษย์เก่าไทยรักไทยไปอยู่ที่นั่นหลายคน แต่คนละแนวแนวพลังประชารัฐเป็นแนวการให้ปลากิน เพื่อไทยน่ะเป็นแนวให้เบ็ดไปตกปลากินได้ทั้งชีวิต มันคนละแบบ ความคืบหน้าล่าสุด 15 ปีจากทักษิณสู่โทนี่ปรับเกมกลับบ้านเท่ๆ ถ้าผมกลับมาบ้านต้องกลับมาอย่างเท่ๆ และจะบอกว่าจะกลับมาแบบไหนถึงจะเรียกว่าเท่ ทักษิณหรือโทนี่เคยระบุไว้ ครบรอบวันคล้ายวันเกิดของคุณทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีคนที่ 23 ของไทยในวัย 72 ปี ไปเมื่อ 26 กรกฎาคมที่ผ่านมาที่มาพร้อมกับความเปลี่ยนแปลงของคุณทักษิณในช่วงวัยนี้ นอกจากจะมีเวลามากขึ้น มีหลานเพิ่มขึ้น ก็ยังมีอีกชื่อที่คุ้นเคย ในเวลาอันรวดเร็วก็คือโทนี่วูดซัม ช่วงหลังมานี้ชื่อของโทนี่อาจเข้าหูคนไทยมากกว่า ชื่อว่าทักษิณ นับเป็นกลยุทธ์เจาะกลุ่มเป้าหมายในโซเชียลมีเดียอย่างเห็นผล การออกมาพูดผ่านคลับเฮาส์หรือช่องทางของกลุ่มแคร์คิดเคลื่อนไทย แต่ละครั้งสร้างกระแสให้ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่อง จึงน่าสนใจถึงกลยุทธ์การเดินเกมของคุณทักษิณ ในวันนั้นกับโทนี่ในวันนี้ หากย้อนกลับไปหลังการรัฐประหารเมื่อ 19 กันยายน 2549 เป็นต้นมาที่มีการยึดอำนาจรัฐบาล ตอนนั้นนายกที่ชื่อว่าทักษิณเต็มไปด้วยอารมณ์ เครียดแค้น ศัตรูทางการเมืองจึงพยายามจะเอาชนะด้วยการเลือกตั้งผ่านพรรคการเมืองที่ถือว่าเป็นหนึ่งในองค์ประกอบการต่อสู้สำคัญของคุณทักษิณนับว่าบรรลุเป้าหมายระดับหนึ่ง ตั้งแต่พรรคพลังประชาชนจนมาถึงพรรคเพื่อไทย แต่ยังไม่ถือว่าสำเร็จสมบูรณ์เพราะเขายังกลับประเทศไทยไม่ได้ รวมถึงฐานมวลชนคนเสื้อแดงที่ศรัทธาในตัวคุณทักษิณ นับเป็น อีกองค์ประกอบสำคัญนอกสภาในการขับเคลื่อนทางการเมือง โดยเฉพาะการออกมาขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะ ที่คุณทักษิณใช้ยุทธศาสตร์โลกล้อมไทย มีการจ้างล็อบบี้ยิสต์ เดินเกมตามที่ต้องการ มีการใช้สายสัมพันธ์ที่ดีกับต่างประเทศต่างๆ กดดันรัฐบาลในขณะนั้นสารพัด ด้วยบุคลิกของคุณทักษิณที่คิดเร็วทำเร็ว อาจเป็นปัจจัยเร่งให้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ผลักดันกฎหมาย นิรโทษกรรมฉบับสุดซอย ที่ยิ่งสร้างเงื่อนไขให้กับกลุ่มกปปส.ที่ออกมาขับไล่คุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรนำมาสู่การรัฐประหารเมื่อ 22 พฤษภาคม 57 ตั้งแต่นั้นชื่อของคุณทักษิณก็ดูจะหดหายไปจากการเมืองไทยพักใหญ่ จนเมื่อพรรคเพื่อไทยเปลี่ยนโครงสร้างการนำใหม่กลุ่มคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ลาออกจากพรรคทำให้กลุ่มของภูมิธรรมเวชยชัยนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชกลับมาเข้ามีบทบาทอีกครั้ง ภารกิจลำดับต้นๆ คือการจัดการรีแบรนด์นายใหญ่จากทักษิณเป็นโทนี่ ประจวบเหมาะกับที่รัฐบาลกำลังเพลี่ยงพล้ำจากโควิด การออกมาให้ทัศนะแต่ละครั้งของคุณโทนี่ผ่านโซเชียลสร้างแรงกระเพื่อมให้กับรัฐบาลอย่างเห็นได้ชัด ครั้งหนึ่งช่วงปลายเมษายน 64 ที่ผ่านมาพี่โทนี่ออกตัวอาสาคุยกับประธานาธิบดีรัสเซียวลาดิเมียร์ ปูตินเพื่อดีลเรื่องของวัคซีนแต่2วันถัดมาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีระบุว่าได้สั่งให้กระทรวงการต่างประเทศเจรจารัสเซียโดยตรง เรื่องของวัคซีนสปุตนิกวี แบบรัฐต่อรัฐ ทั้งที่ก่อนหน้านั้นไม่เห็นมีวี่แววความชัดเจนใดๆ ส่วนการออกมาระบุเรื่องการกลับประเทศของคุณทักษิณใช้วิธีนี้ ออดอ้อนแฟนคลับคนเสื้อแดง ผ่านการโฟนอินให้ช่วยพาตัวเองกลับมาบ้านตั้งแต่กลุ่มนปช.ออกมาขับไล่รัฐบาลอภิสิทธิ์แล้ว ครั้งหนึ่งคุณทักษิณโฟนอินเข้ามาที่งานพบปะสังสรรค์คนเสื้อแดงภาคอีสาน 20 จังหวัดที่สุรินทร์ช่วงปี 55 ว่า ถ้าผมกลับมาบ้านต้องกลับมาอย่างเท่ๆและจะบอกว่าจะกลับมาแบบไหนถึงจะเรียกว่าเท่จนเมื่อ มาเป็นโทนี่ก็ออกมาพูดย้ำอีกครั้งว่ายืนยันกลับแน่สุวรรณภูมิประตูหน้าอาจเป็นเพราะว่าเขาเชื่อว่ามีคนจำนวนไม่น้อยโหยหาอยากให้กลับมาในช่วงที่บ้านเมืองเป็นแบบนี้ ทั้งที่ก็รู้อยู่เต็มอกว่าไม่ใช่เรื่องง่ายเหมือนพูดการปรับกลยุทธ์การเคลื่อนไหวผ่านทางโซเชียลใช้การสื่อสารในทำนองนี้ ชี้แนะวิธีการแก้ปัญหาให้กับรัฐบาลเปรียบเทียบให้เห็นความต่าง ในวิธีคิดทุกอย่างที่ถูกส่งผ่านออกมาล้วนมีผลในเชิงจิตวิทยาสร้างความหวังให้กับแฟนคลับและยังส่งผลไปถึงกลุ่มที่ต่อต้านรัฐบาลตอกย้ำซ้ำแผลเก่าทำให้เห็นว่ามีสิ่งที่ดีกว่าก็คล้ายเป็นอีกหนึ่งตัวเร่งสถานการณ์ขับไล่รัฐบาลให้สุกงอมการเคลื่อนไหวของคุณทักษิณหรือโทนี่ปรับเปลี่ยนไปตามสถานการณ์ลดความมุทะลุลงไปจากเดิมเห็นได้อย่างชัด การโฟนอิน เวทีคนเสื้อแดงที่จำนวนไม่น้อยเป็นกลุ่มคนรายได้น้อยหรือระดับรากหญ้าหลายครั้งเต็มไปด้วยความเกรี้ยวโกรธ แต่วันนี้การสื่อสารผ่านโซเชียลที่ส่วนใหญ่เป็นคนรุ่นใหม่กลับเป็นอีกมุมหนึ่งและแทบจะไม่เห็นมวลชนกองหนุนของอดีตนายกคนนี้ออกหน้าเคลื่อนไหวจริงจังแบบเดิมอีกแล้ว ท่ามกลางการจับตาการเคลื่อนไหว ที่ต่อเนื่องเพื่อปูทางสู่การเลือกตั้งครั้งต่อไป มีแนวโน้มที่พรรคการเมืองในเครือข่ายจะทำผลงานได้ดี อย่างคาดไม่ถึง ถึงขั้นแลนสไลด์ซึ่งสมัยไทยรักไทยเคยทำให้เห็นมาแล้ว หรือนั่นคือความหมายของคำว่าเท่ๆที่พี่โทนี่เคยพูด หรือไม่คือการชนะการเลือกตั้งอย่างถล่มทลาย ใช้เสียงประชาชนสร้างความชอบธรรมเพื่อเดินไปตามเป้าหมายที่ไม่เคยเปลี่ยนคือการได้กลับบ้านเกิดอย่างสมใจ